สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่าการที่เห็นปลาลอยหัวเนี่ยแปลว่าปลาป่วยจริงหรือเปล่านะครับ จริงๆคือไม่เสมอไปนะครับ การที่เราพบปลาลอยหัวส่วนมากเกิดจากอะไรครับ หายใจไม่พอใช่ไหมครับ อากาศไม่พอ ส่วนมากเนี่ยมักจะมาจากการที่ออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันต่ำแล้วก็ไม่พอเพียงนะครับ ซึ่งการที่ออกซิเจนในน้ำมันต่ำเนี่ยแน่นอนมักพบในช่วงเช้าตรู่ใช่ไหมครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยใช่ไหมฮะสาหร่ายแพลงก์ตอนต่างๆเนี่ยมีการหายใจนะครับ ไม่มีการสังเคราะห์แสงมาชดเชย ก็ทำให้ออกซิเจนต่ำลงไปได้นะครับ จะพบว่าบ่อที่มี สาหร่ายเยอะๆนะครับ บ่อน้ำเขียวๆเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการที่ปลาจะขาดออกซิเจนในช่วงเช้าอย่างสูงเลยนะครับ แต่บางที การที่ปลาลอยหัวเนี่ยก็จะแปลว่า ปลาป่วยก็เป็นไปได้นะครับ มันก็มีโรคบางโรคที่ทำให้เหงือกเขาผิดปกตินะครับ เราก็จะเห็นปลาขึ้นมา อ้าปากคุบอากาศหายใจนะครับ ยังไงก็ลองดูลองหาสาเหตุนะครับ ถ้าปลาป่วยนะครับ รีบรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วก็จัดการคุณภาพน้ำให้เหมาะสมนะครับ สวัสดีครับ